ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม WAVEFUB อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Happy Hog หรือ Happy คนเลี้ยงหมู Mobile นั่นเองนะครับผมนะวันนี้ไม่ได้มาทำคลิปสอนทำอะไรนะครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเยาวรุ่นนะ ผมจะตอบคำถามที่คุณถามเข้ามาในหลายๆคลิปนะครับรวมกันน่าจะได้ประมาณสัก37คำถามนะ37คำถามนี้ผมจะตอบไปแบบรัวๆเลยไวๆเลยนะครับนะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะครับนี่อยากให้พี่ทำคลิปยาวๆแบบนี้อะครับ แบบไหนครับผม หมูตัวโตขโมยได้ไหมพี่อยากรู้อ่ะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่ได้ลองนะก็ลองศึกษาดูนะครับผมไม่รู้จริงๆขอหมูหน่อยครับพี่ FC 555ก่อนจะมาเป็น FC มา CF หมูผมก่อนนะครับมีขายนะทักมาได้ <laughs> สู้ๆครับผมก็ยังไม่ได้ไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองก็พอเยี่ยมครับ ยาปรับยีนที่บอกว่าโอกาส 50-70% มั่วมากครับยิ่งกว่ามั่วครับบอกแล้วว่ามันเป็นน้ำเปล่าเนาะแอดมินเขาลืมใส่น้ำยามา รอเล่นอีกค่ายครับค่ายนี้มันหิวตังก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะครับถ้าอีกค่ายเปิดเนาะเดี๋ยวตามกันไปนะครับ ทำไงให้ได้เหรียญที่อยู่ข้างล่างเลเวลเยอะๆครับ ทำใจครับแล้วก็ขยันเล่นต่อไป <laughs> ยอกนะคุณก็ไปศึกษาใน YouTube ได้นะครับอันนี้ผมไม่รู้อย่างแน่ชัดเนาะว่าต้องทำยังไงนะครับ คำถีแปรรูปขั้นสูงใช้ไงครับคำถีคัมภีร์เหรอคัมภีร์แปรรูปที่เก็บจากฟาร์มเพื่อนนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้กับ โรงงานแปรรูประดับสูงนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ถึงไม่สามารถใช้ได้เนาะ ครับ ครับ เกมคือเกมมันไม่ควรมีการซื้อขายด้วยซ้ำ ครับผมเกมแต่ถ้าคุณเล่นเกมแล้วได้เงินมันก็ดีกว่าคุณไปเล่นเกมแล้วเสียเงินเปล่าๆโดยไม่ได้อะไรกลับมานะครับก็แล้วแต่คนนะครับก็ไม่ได้ว่าอะไร แนะนำกลุ่มซื้อขายหมูหน่อยครับพี่ก็แนะนำทุกกลุ่มนะครับก็ไปหาดูใน Facebook ได้นะแต่ละกลุ่มเนาะแต่ก็ดูเอานะครับว่าคนโกงหรือเปล่าหรือมีเครดิตหรือเปล่านะครับบางคนมีเครดิตก็ยังโกงได้นะครับก็ดูกันดีๆหน่อยนะผสมติดยากขึ้นแล้วนะครับอ๋อใช่ครับยากมากๆทำไมผมจะผสมพันธุ์กดที่ผสมทำไมไม่มีตัวผู้ขึ้นมาให้เลือกผสมใครบอกได้ไหม คุณต้องมีเพื่อนที่มีหมูตัวผู้พร้อมผสมพันธุ์นะครับ ซื้อหมูยังไง ถ้าซื้อขายในเกมก็เข้าร้านค้าครับผมนะแล้วก็หาซื้อได้เลยตามเลเวลคอกเนาะ แม่พันธุ์ตัวไหนดีที่สุดสำหรับผมเหรอครับก็ต้องแบบขาวๆหน่อยสวยๆหน่อยนะทุยแม่พันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือตัวสีม่วงขึ้นไปนะครับพื้นหลังสีม่วงขึ้นไปก็จะดีที่สุดเนาะเราผู้ที่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ฮ่าฮ่าเหมือนกันเลยครับ ชอบครับ เจอคอมเมนต์นี้ผมเขินเลยผมมีแฟนแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยนะ ผสมไปแบบสายตรงไม่เห็นได้เลยก็ดวงไม่มีก็ทำใจนะครับตื่นเช้ามาก็ลองใส่บาตรดูนะเผื่อจะดวงดีขึ้นนะครับผมนะ ราคากลางควรมีอยู่ครับสงสารพ่อค้าครับถูกต้องอย่างมากครับผม ขอรหัส UID หน่อยได้ไหมคะไม่ให้ครับเดี๋ยวหมูหาย เมื่อกี้ผมให้อาหารหมูพี่ ขอบคุณมากครับ เฟลมากครับ555วันก่อนเพิ่งผสมได้ลูกแพนด้ากำลังจะกดให้อาหารโดนขโมยไปต่อหน้าต่อตาอุตส่าห์ผสมกว่าจะได้หมูทองกดวางยาลบเพื่อนซะเลยเป็นผมก็ทำอย่างนั้นครับผมคิดดีแล้วเยี่ยมครับ FC จากกลุ่มแชทขอบคุณมากครับ ตอนไม่อัปเดตออกง่ายพออัปเดตเค็มปี555อันนี้หมูหรือเกลือครับเนี่ย ออกยากมากผมทำตามพี่หมดแล้วเหรียญหมดเป็นล้าน ผมไม่ได้บอกให้ทำตามนะครับผมแค่มาทำให้ดูแล้วก็ไปปรับใช้เอานะครับถ้าคุณทำตามผมทุกอย่างก็เจ๊งเหมือนในคลิปที่คุณเห็นนั่นแหละครับ พี่นี่ที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายใช่ไหมครับ FC ใช่ครับผม ผมได้แพนด้าขอบคุณครับพี่เล่นมาจนเวล40แล้วเพิ่งได้ไม่เป็นไรครับผมแล้วแต่ดวงคนเนาะ ผสมธรรม ชาติเหรอผสมธรรมชิได้หมูมัมมี่มาเสียไปหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน4แสนถือว่าคุ้ม ก็ถ้าผสมแบบธรรมชิไม่ใช้น้ำยาอะไรก็คุ้มนะครับผม รบกวนสอบถามหน่อยครับว่าวันหนึ่งมันส่งหมูได้กี่ครั้งแล้วก็ต้องรอนานเท่าไหร่ถึงจะส่งได้อีกรอบ วันหนึ่งส่งได้ไม่เกิน5รอบนะครับผมนะแล้วก็จะรีทุกๆเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืน1นาทีเป็นต้นไปถึงจะส่งได้อีกรอบหนึ่งนะครับ พี่คะถามหน่อยได้ไหมคะหมูตัวผู้ที่อมตะมีไว้ให้คนอื่นผสมนี่คือคุ้มสุดหรอคะทำอะไรได้นอกจากนี้ไหมเอาไปแปรรูปเห็นหมูอมตะน้ำหนักเริ่มมันน้อยกว่าหมูธรรมดามากๆเลยตอนนี้จน55ถ้าคุณจะเอาหมูอมตะไปแปรรูปก็แล้วแต่คุณนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ หมูตัวเมียสีม่วงมีวิธีได้มายังไงครับ ยังไงนี่ก็คือแบบ เริ่มต้นจากการขโมยเลยครับง่ายๆเนาะ พี่ใช้โทรศัพท์อะไรอัดคลิปครับแล้วใช้โปรแกรมอะไรครับอัดคลิปผมใช้ iPhone นะครับผมใช้ iPhone อัดคลิปถามใช้โปรแกรมอะไรอัดก็ระบบตัวเครื่องเลยนะครับนะโปรแกรมของระบบ เอาหมูม่วงมาจากไหนครับผมเอาสีฟ้าผสมกับทองไป10บวกแล้วได้แต่สีฟ้ากลับมาหมดเลย เหมือนคอมเมนต์ที่แล้วนะครับผมเริ่มจากขโมยนะครับถ้าคุณดวงไม่มีก็ขโมยเอานะครับผม ผสมหมูอะไรได้หมูสวิตตี้ครับผสมมั่วครับ เพื่อนมาผสมแต่แจ้งเตือนไม่ขึ้นแก้ไงครับก็ไปเปิดที่ระบบมือถือของคุณนะครับว่าให้เกมมันแจ้งเตือนเนาะอนุญาตให้มันแจ้งเตือน พี่ทำคลิปสอนส่งหมูม่วงให้เพื่อนหน่อยครับ แต่ละคอมเมนต์มันส่งไม่ได้นะครับปะโท มีเพื่อนแล้วชื่อมันไม่ขึ้นครับเวลาจะผสมวงเล็บทั้งที่พร้อมผสมพันธุ์แล้วคุณต้องดูเพื่อนคุณด้วยนะครับว่าหมูพร้อมผสมพันธุ์หรือเปล่าหรือโดนชิงตัดหน้าผสมพันธุ์ไปก่อนหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช้น้ำยาเร่งก็ต้องรออีก 5-6 ชั่วโมงเนาะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับจบไปประมาณ37คำถามเนาะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย